ครับในก็เปิดประตูครับ เอฟ ซี เจ้าตัวนั้นมันก็วิ่งมาตลอดเลย ไปไหนแล้วล่ะ นี่ไงครับ เอฟ ซี เฮ้ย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 อย่ากระโดดนะ อย่ากระโดด เออ เฮ้ยหยุด โอ้ย เจ็บปวดหมดนะครับ เอฟ ซี จะเอาข้าวให้กินแต่ละครั้งก็ทรมานนะครับ เอฟ ซี อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง <laughs> โอ้ย เดี๋ยวใส่น้ำก่อน เดี๋ยวระหว่างตั้งกล้องก่อนนะครับ เอฟ ซี โอ้ยอย่าพึ่งกวนเลยเด้อ กลัวจะไม่ได้กินนะครับ เอฟ ซี มีน้ำหรือเปล่า โอ้ย น้ำก็ไม่มี น้ำมันขุ่นเดี๋ยวไปเอาน้ำจากโน่น ไป ไปกินอยู่ที่ สระโน่น ไม่มีน้ำ กระติกน้ำเราก็ไม่ได้เอามาแล้วทีนี้ นะมากินที่สระเลย โอ้โห มันก็วิ่งอยู่อย่างนั้นนะครับ เอฟ ซี อ่ะปิดกล้องก่อนนะครับ เอฟ ซี ปึ๊บ ครับนี่ก็โอ้ย กว่าจะได้กินทีละครั้งนะครับ เอฟ ซี ลุงหว่างก็เจ็บปวดไปหมดแล้วกระโดดขี่อยู่ นะครับ นี่ก็ลุงหว่างก็ออกมา รดต้นไม้ของลุงหว่างนะครับต้นไผ่ด้วย แล้วก็เอาข้าวมาให้ น้องหมานะครับ นี่ก็เอาทุกเช้านะครับทุกเช้าทุกทุกเย็น นะครับอันนี้ก็ แต่ละครั้งบางทีบางครั้งก็ไม่ได้ถ่ายเอานะ เอานะครับ เอฟ ซี เดี๋ยว เอฟ ซี จะเบื่อ <laughs> ถ่ายเอาแต่มากินข้าวนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็ออกมาก็จะถ่าย เอาไว้ก่อน นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวก็ลุงหว่างก็จะไป รดต้นไม้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับ ครับนี่ก็เมื่อเวลากลางวันมันแดดร้อนนะครับ เอฟ ซี ถ้าไม่ออกมาตอนเช้าแล้วก็ตอนค่ำๆแบบนี้นะครับ นี่ก็ให้เจ้าตัวนี้กินก่อน นะครับเดี๋ยวก็จะมาเก็บนะครับ เหลือแค่สองตัวนี่ ครับที่มากับลุงหว่างนะครับ เอฟ ซี สองตัวนี้มันดื้อ ลุงหว่างก็จะไป อ้าวนกมันติด กับดักแล้วนะครับ เอฟ ซี ใครใส่กับดัก นี่นะครับก็นกมันติดกับดัก ครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไปรดต้น ผักหวานของลุงหว่างก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็ตอนค่ำๆนะครับยามแรงๆครับนี่ก็อยู่ที่สระของลุงหว่างนะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็สระที่ได้น้ำอยู่ที่ก็สระคนอื่น นะครับอันนี้ก็ใกล้กับของลุงหว่างนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวหูตาลายครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็ห้าวันนะครับออกมารดครั้งหนึ่งนะครับมันก็ไม่เขียวเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายามเวลากลางวันแดดร้อนมากมากนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็ต้นผักหวานนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวถ้าถ้ามันไม่ตายเดี๋ยวลุงหว่างจะ ซื้อมาปลูกเอาต้นใหญ่เท่านี้นะครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็แดดร้อนนะครับยามกลางวันนะครับ ต้นไผ่ของลุงหว่างนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะ ไปเอาน้ำมารดก่อนนะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็เราก็รด ต้นผักหวานนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับก็มันแดดร้อนนะครับ เอฟ ซี มันก็ อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้มารดตลอด นี่ก็ จะปลูกไว้นะครับ เอฟ ซี นี่ก็รดต้น ก่อน ต้นไผ่ต้นไผ่ ครับก็เดี๋ยวก็ลุงหว่างก็จะ รด ต้นไผ่ของลุงหว่างต่อนะครับ เอฟ ซี นะครับ ครับนี่ก็ค่ำมืดแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องลุงหว่างกกอกกันด้วยนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ชมคลิปชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้ลุงหว่างด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ก็ถึงแม้คลิปของลุงหว่างจะไม่ อะไรเนาะ จะไม่สวยไม่งามนะครับ เอฟ ซี ก็ขอให้ เอฟ ซี กดไลค์ แล้วก็ชมคลิปชมโฆษณาให้ลุงหว่าง จะได้มีรายได้ ด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกคนมากครับสวัสดีครับ